ก่อนที่จะไปดูคลิปดีๆ และมีสาระ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรือฟริเกต JS Mogami FF M1 เป็นเรือฟริเกตคลาส Mogami ของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น JMSDF เป็นเรือฟริเกตหลายภารกิจและชื่อของเธอเหมือนกับเรือลาดตระเวนหนัก Mogami ในสงครามโลกครั้งที่สองและเรือพิฆาตคุ้มกัน Mogami ในสงครามเย็น ในปี 2015 งบประมาณด้านการป้องกันประเทศของญี่ปุ่นได้จัดสรรเงินทุนสำหรับศึกษาการสร้างเรือพิฆาตลำใหม่ที่มีตัวเรือแบบกระทัดรัดพร้อมความสามารถอเนกประสงค์เพิ่มเติมรวมถึงระบบเรดาร์ใหม่สำหรับเรือพิฆาต ในปีเดียวกันนั้น Mitsubishi Heavy Industries ได้เปิดตัวโมเดลแนวคิดแรกของเรือฟริเกต 30 FF ซึ่งพวกเขาได้พัฒนาด้วยเงินทุนของตนเอง เธอได้รับการตั้งชื่อตามแม่น้ำ Mogami เป็นแม่น้ำในจังหวัดยามากาตะ ประเทศญี่ปุ่น ลักษณะทั่วไป สั่งต่อเรือเมื่อปีคศ 2018 สร้างโดยอู่ต่อเรือ Mitsubishi Heavy Industries วางกระดูกงูเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม คศ 2019 เปิดตัวเมื่อวันที่ 3 มีนาคม คศ 2021 เข้าประจำการเมื่อวันที่ 28 เมษายน คศ 2022 ผู้ใช้งานกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น วางแผนสร้าง 12 ลำ สำเร็จแล้ว 6 ลำ กำลังสร้าง 6 ลำ คลาสเรือฟริเกต ระวางขับน้ำมาตรฐาน 3,900 ตัน ระวางขับน้ำเต็มที่ 5,500 ตัน ความยาวตัวเรือ 133 เมตร ความกว้างตัวเรือ 16 เมตร ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ดีเซลแมน V28 33 DSTC จำนวน 2 เครื่อง เครื่องยนต์กังหันก๊าซโรลส์รอยซ์ MT30 จำนวน 1 เครื่อง 70,000 แรงม้า ความเร็ว 30 นอต ลูกเรือ 90 นาย ระบบเซ็นเซอร์และประมวลผล เรดาร์อเนกประสงค์ X-band OPY 2 AESA ระบบเซ็นเซอร์อิเล็กโทรออปติกและอินฟราเรด OAX 3 EOIR โซน่าลากจูง OQQ 25 VDSTASS ที่สามารถปรับความลึกได้สำหรับสงครามปราบเรือดำน้ำ ASW โซน่าตรวจจับทุ่นระเบิด OQQ 11 ระบบการจัดการการต่อสู้ OYQ 1 ระบบแสดงภาพคอนโซล OYX 1 29 สงครามอิเล็กทรอนิกส์และเป้าลวง ระบบอุปกรณ์ตรวจจับและรบกวนคลื่นวิทยุ ECMNOLQ 3E เครื่องยิงเป้าลวง ยุทโธปกรณ์ ปืนใหญ่หัวเรือมาร์ค 45 4127 54 ขนาด 127 มิลลิเมตรจำนวน 1 ระบบ ป้อมปืนควบคุมระยะไกลของ Japan T-Works ขนาด 12.7 มิลลิเมตรจำนวน 2 ระบบ ระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือจำนวน 2 ระบบสำหรับไทป์ 17 SSM 2 จำนวน 8 ลูก ระบบยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Raytheon C RAM จำนวน 1 ระบบสำหรับริม 1164 บล็อก 2 RAM จำนวน 11 ลูก ระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้ง MK41 VLS จำนวน 2 ระบบ 16 เซลล์สำหรับ ESSM สูงสุด 64 ลูกหรือ Type 07 สูงสุด 16 ลูก ท่อยิงตอร์ปิโด 3 ท่อขนาด 324 มิลลิเมตรจำนวน 2 ระบบสำหรับตอร์ปิโด Type 12 จำนวน 6 ลูก ทุ่นระเบิดสำหรับสงครามทุ่นระเบิด มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ท้ายลำเก็บได้ 1 ลำสำหรับเฮลิคอปเตอร์ทหารขนาดกลางต่อต้านเรือดำน้ำ SH-60L จำนวน 1 ลำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain Tong TH นะครับ ก็ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Modern Warship เป็นอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับเรือฟริเกตนะครับ ซึ่งเป็นเรือที่เข้ามานานแล้วแหละ นะครับ JS Mogami นั่นเอง เป็นเรือฟริเกตของญี่ปุ่นนะครับ ของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นนะครับ ที่เพิ่งต่อได้ไม่นานเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรือฟริเกตลำแรกในเรือชั้นนี้นะ คือชั้น Mogami นี่แหละ นะครับ ของญี่ปุ่นเขา ที่จริงๆเราก็มีความสนใจกันอยู่นะครับ ที่ว่าถ้าได้ชั้นนี้มาก็น่าสนใจนะครับ คือหมายถึงว่าแบบมาต่อในประเทศเรานะครับที่โครงการเรือฟริเกตของกองทัพเรือเรานะครับกองทัพเรือไทยเราที่ต้องการจัดหาเรือฟริเกตทั้งหมด 4 ลำนะครับ ในปี 69 มั้งถึง 70 นะครับ แล้วก็ในปีต่อๆไปด้วยนะ มีความต้องการ 8 ลำนะครับ แต่ว่า แบ่งนะครับ ทีละ2ซอยโครงการนะครับ โอเค มาพูดถึงในเกมนะครับก็ เป็นเรือที่เป็นเรือพาร์ทมานานแล้วนะ ผมจำไม่ได้แล้วพาร์ทเดือนไหนนะครับ ซึ่งผม ไม่ได้ทำนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้เล่น ผมซื้อ ด้วยอาคอยมานะครับ ในตลาด นะครับ ก็ นี่ก็เป็น โมเดลเรือนะครับ เป็น รูปร่างหน้าตาของเจ้า Mogami นะครับ ก็สวยงามนะ ผมชอบเรือญี่ปุ่นมันสวยดี การออกแบบของเขาแบบแจ๋วมาก ก็นะครับ JS Mogami นะครับ FFM 1 นะครับ เป็นเรือฟริเกตนะครับ tier 3 ระดับมหากาพย์นะครับ สีส้ม นะครับ ก็ มีค่าสถานะพิเศษนะครับ คือบวกเงินดอลลาร์ 20% แล้วก็บวกทอง 20% นะครับ ต่อการเล่น 1 ครั้งนะครับ เนื่องจากเป็นเรือ Battle Pass นะครับ ก็คือ เป็นเรือที่จะมี skill พิเศษนั่นแหละ พูดง่ายๆ เล่นแล้วได้ตังค์กับทองเยอะขึ้นนะครับ ได้เงินทองเยอะขึ้น 20% นะครับ ก็ เป็นสถานะนะครับ ก็มีความทนทานนะครับ อยู่ที่ 416,000 นะครับ ความเร็วนะครับ อยู่ที่ 27.8 แล้วก็ความคล่องตัวอยู่ที่ 11.1 นะครับ แล้วเรดาร์เนี่ยอยู่ที่ 10.4 โซน่าอยู่ที่ 2.40 นะครับ อันนี้ยุทธปัจจัยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เพราะเกมอัปเดตมานะครับ ก็ มีเพิ่มยุทธปัจจัย มาด้วยนะครับ ก็อันนี้ มี ชุดซ่อมนะครับ ก็คือ ที่ฟื้นฟูเลือดนั่นเอง อันนี้เขาจะบอกละเอียดขึ้นนะครับว่า ฟื้นฟูความทนทานของเรือนะครับ 20% นะ ก็คือนับตรงนั้นขึ้นมาอีก 20% สมมติเลือดเหลือ100,000 20% ก็เพิ่มมาอีก 20% นะครับ ก็ตามนั้น เดี๋ยวก็มีพลุนะครับส่งขีปนาวุธล่อขีปนาวุธนะครับ ก็คือ ตัว flare นั่นเอง หรือ chaff นะครับ แล้วก็มีกระสุนสำรองนะครับ เติมกระสุนสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมด 20% แล้วก็ ตัวก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ จากอาวุธนำวิถี ต่อเรือนะครับ 15% ส่วนของยุทโธปกรณ์นะครับ ก็มีขีปนาวุธ 3 นะครับ ปืนใหญ่ 1 ตอร์ปิโด 4 ปืนใหญ่อัตโนมัติ 2 นะครับ และ ระบบป้องกันทางอากาศนะครับ 2 แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ 1 นะครับ โดยที่จรวดนะครับ จะมี 2 ช่องนะครับ ช่องแรก 2 ช่อง 2 1 นะครับ ก็ผมก็ใช้เป็น Type 40 นะครับ เป็นจรวด Type 40 เป็นระดับตำนานนะครับ ขีปนาวุธ tier 3 ระดับตำนานสีม่วงนะครับ ค่าสถานะนะครับ ความทนทานอยู่ที่ 45 ความเสียหายอยู่ที่ 28,600 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 622 เวลาบรรจุอยู่ที่ 7.35 พิสัยอยู่ที่ 11.27 แล้วก็ล็อกเป้าหมายอยู่ที่ 1.90 นะครับ ผมใช้ทั้ง 2 ช่องเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนปืนใหญ่นะครับ มี 1 กระบอกที่หน้าเรือนะครับ ก็เป็น ปืนใหญ่นะครับ TMF นั่นเอง 155 มม. นะครับ เป็นปืนใหญ่ระดับมหากาพย์ tier 3 นะครับ สีส้ม ค่าสถานะนะครับ มีความเสียหายนะครับ 14,950 นะครับ ความเร็วที่ 777.5 อัตราการยิงอยู่ที่ 1.43 เวลาบรรจุอยู่ที่ 6.30 นะครับ และพิสัยการยิงอยู่ที่ 10.40 นะครับ มีอยู่ 1 ป้อมบริเวณหน้าเรือหรือหัวเรือนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเรือลำนี้นะครับ เป็นอาวุธที่ ทรงอานุภาพที่สุดแล้วนะครับ ก็คือตอร์ปิโดครับ เป็นตอร์ปิโด Type 12 นะครับ ระดับมหากาพย์ tier 3สีส้มนะครับ ซึ่งเรือลำนี้มันมีตอร์ปิโด 4 นะครับ เป็น 1 ช่องนะ 4 อันนะครับ ก็คือ1ช่องเนี่ยคูณ 4 ไปเลยนะครับ ซึ่งลำนี้เหมาะกับการต่อสู้กับเรือดำน้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรือดำน้ำนี่เข้ามาก็ เละครับบอกเลย นะครับมาดูค่าสถานะกันนะครับ ก็คือมีความเสียหายนะครับ อยู่ที่ 11,050 นะครับ <laughs> เพื่อนดักมานะครับ แล้วก็ความเร็ว 136.1 นะครับ อัตราบรรจุนะครับอยู่ที่ 7.70 พิสัยอยู่ที่ 10.83 เวลาล็อกเป้าหมายนะครับ อยู่ที่ 1.70 นะครับ นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะถ้าเพื่อนทักมาเมื่อกี้ ส่วนนี้ก็คือไอ้คอมมันเช่นะครับ ไอ้ฮอนะครับ ธรรมดานะ ก่อความทนทาน 9,001 นะครับ ความเร็ว 950 ไม่ใช่ 90 55 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูเอานะครับ อันนี้จะไม่ค่อยพูดถึงมันจะเป็นของธรรมดานะ ไม่ได้พิเศษพิโสอะไร นี่เป็นปืนกลนะครับ ปืนใหญ่กลนะหรือปืนใหญ่อัตโนมัตินะครับ โบฟอร์สนะครับ MK4 นะครับ 40 มม. เป็นปืนใหญ่อัตโนมัติ tier 3ระดับมหากาพย์สีส้มนะครับ มีค่าสถานะนะครับ ความเสียหายอยู่ที่ 650 นะครับ ความเร็วที่ 777.5 อัตราการยิงนะครับอยู่ที่ 3.33 เวลาบรรจุอยู่ที่ 3.85 แล้วก็กระสุนแมกกาซีนอยู่ที่ 10 พิสัยการยิงอยู่ที่ 3.90 นะครับ มีให้กัน 2 ป้อมนะ ส่วนฮอเนี่ยมี 1 ลำนะครับลืมบอก ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำคลิปค่อนข้างห่างกันนะ เวลามีน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ชินเท่าไหร่นะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกนะขออภัยด้วยนะ ต่อมานะครับเป็น ESSM นะครับ เป็นระบบป้องกันภัยอากาศระดับตำนานนะครับ tier 3 สีม่วง ค่าสถานะนะครับ ความทนทานอยู่ที่ 40 ความเสียหายอยู่ที่ 910 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 340.2 อัตราการยิงอยู่ที่ 6.67 นะครับ แล้วก็เวลาบรรจุอยู่ที่ 2.03 นะครับ พิสัยอยู่ที่ 4.98 นะครับ มีให้กัน 1 ช่อง1คูณ1นะครับ ส่วนเจ้าโบฟอสนี่ก็คือ 1 ช่องคูณ 2 แล้วก็อีกอันนึงก็คือ SeaRAM นะครับ ระบบป้องกันทางอากาศนะครับ ระดับหายากนะครับ tier 3 สีฟ้าทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ มีค่าสถานะนะครับ ก็คือความเสียหาย 650 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 213.8 อัตราการยิงอยู่ที่ 5 เวลาบรรจุอยู่ที่ 3.50 แล้วก็พิสัยอยู่ที่ 3.21 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวเรือ Mogami นะครับ ที่อัพเต็มแล้วนะ ทุกอย่างอัพเต็มนะครับ ก็ Mogami นะครับมันก็เป็นเรือที่ หลักๆนะครับก็คือสู้กับเรือดำน้ำนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเรือลำนี้คือมีตอร์ปิโดที่เยอะนะครับก็คือ4นั่นเอง ตอร์ปิโดเยอะมากนะครับสำหรับเรือฟริเกตนะครับก็ พอๆกับช้างนำมั้ง น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวช้างนำผมก็จะทำนะ ก็มีเรื่องจะบ่นอยู่เหมือนกันกับช้างนำนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนเข้าใจผิดนะครับพอเดี๋ยวจะไปพูดในคลิปนั้นเลยกันว่ามันคืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อยากอธิบายมานานแล้วครับแบบ คือแบบขัดใจมากครับ อ่ะนะครับไม่บ่นมากนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปดู gameplay นะครับว่าเรือลำนี้นะครับ เจ้า Mogami เนี่ยจะ มีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับกับ gameplay ไปครับ มาดูตาแรก นะครับกับ Mogami นะครับ โอเคไปเลย ตาม มากแล้ว นะครับก็เอาหอไปสอดแนมกันก่อนเลย มีเรือดำน้ำไหมเอามี เราต้องสู้กับเรือโอ้โหอาร์เซนอลเลยเหรอพี่ มันจะโหดไปเปล่าผมฟริเกตเองนะ นี่เอา ปืนใหญ่ ตอร์ปิโดไปนี่ตอร์ปิโดครับยิงออกไปโคตรเยอะดูดิ8ลูกโอ้โหนี่ damage อย่างแรงตอร์ปิโด damage หลักๆคือตอนะครับแล้วเราสแปมตอได้ด้วยเนี่ยโหลดเร็วชิบเป่งเลย จรวดไป ปืนใหญ่ตามตอร์ปิโด ตอร์ปิโดโด น่าเกินนะ แต่ว่าเราเอาไอ้ Battle Cruiser นี่ก่อน เอาไป ปืนใหญ่ด้วยแถม จรวด ปืนใหญ่ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดเยอะมากครับลำนี้ เรียบร้อยตอร์ปิโด จรวด ปืนใหญ่ ใครมายิงตัววะ อ๋อไอ้นี่นี่เองโอ้ยจะตายจะตาย จรวดไป โดนทำไมนะโดนอยู่โอเค ใครอะ เรือ ฝรั่งเศสเหรอ เรียบร้อยไปซะ เรือดำน้ำ โอไฮโอ ตอร์ปิโดเอาตอร์ปิโดไปกินโอไฮโอ อย่าแย่งดิ นั่นแหละสวยงาม ตาแรกก็จบไปแล้วนะครับ ก็ ชนะนะครับ ก็ มีค่าทำความเสียหายได้นะครับ 1,368,654 นะครับ ค่าใน 5 ช่วยเหลือ 0 อันดับ 1 ของทีมนะครับ XP ที่ทำได้ 24,636 นะครับ แล้วก็ เงินนะครับ 394,172 นะครับ ทอง 12 เป็นตาแรกของเกมนะ โอเค นะครับ เป็นตาที่2แล้วนะ กับ Mogami นะครับ ก็มาดูกันว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็ชนะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นบอทเนาะ ผมไม่อยากจะเล่นกับคนเท่าไหร่ มันหนึ่งมันกินเวลานาน แล้วก็ผมแค่ต้องการจะทดสอบเรือนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะผมก็เล่นกับคนไม่เก่งด้วยแหละ ผมยอมรับอันนี้ เรื่องกับคนมันจะเครียดเปล่าๆนะครับ ก็เล่นอย่างนี้แหละ เรือเกาหลีเหรอ มาตอร์ปิโด เอาฝูงตอร์ปิโดของข้าไปกิน เอ๊ะ แล้วมันจะรู้ว่านี่ว่า โดนหนึ่งดอกเว้ย ตอร์ปิโดไปอีก เรียบร้อย เก็บหนึ่ง มีใครโผล่มาอีกไหม มี เติมน้ำ เขาจะทำเรือลำนี้เป็นเรือล่าเรือดำน้ำก็ได้นะครับ ติดจรวดไท07นะครับ ของญี่ปุ่นเองนี่แหละ นะครับ เรือลำนี้ก็จะเป็นเรือล่าเรือดำน้ำโดยสมบูรณ์นะครับ จรวดก็ยิงเป็นเรือดำน้ำนะ ส่วน ตอร์ปิโดก็ยิงเรือดำน้ำได้ คือ เป็นเรือสำหรับล่าเรือดำน้ำโดยเฉพาะนะครับ ก็น่าสนใจ ถ้าอะไรใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็จัดได้เลย ลำนี้นะครับ ขายอยู่ในนั้นอ่ะ ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ รอราคาลงหน่อยก็ได้นะ ซื้อที่ประมาณ 500-600 นะครับ เราจะคุ้มนะครับ บอกเลย อันนี้ก็เรือญี่ปุ่นนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ ปืนใหญ่ไป จรวดตามด้วยตอร์ปิโด ปืนใหญ่อีก จรวดอีก ตอร์ปิโดอีก เรียบร้อย ตาที่2ชัยชนะอีกเช่นเคย ก็ มาดูค่าสถานะค่า ที่ได้นะครับ ก็ทำ damage ได้นะครับ ความเสียหายนะ 1,331,796 นะครับ ค่าได้4ช่วยค่า1แล้วก็อันดับ1ของทีมนะครับ ทำได้ XP นะ 23,972 XP เงินได้ 191,779 ทอง 5 นะครับ ก็มันเป็นตาที่2เนาะมันไม่ได้คูณ2ตาแรกมันก็ได้น้อยหน่อยนะครับ ก็ มาสรุปนะครับ คือ Mogami มันเป็นเรือฟริเกตล่าเรือดำน้ำนะครับ จุดอ่อนของมันคือระบบป้องกันทางอากาศที่มีเพียง 2 นะครับ ก็ ESSM 1 อัน แล้วก็ CRAM หรืออะไรก็ตามที่ติดอยู่ด้านหลัง 1 อันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดด้อยของมันนะครับ แพ้การโจมตีทางอากาศแล้วก็จรวดนะครับยิงเยอะๆมาเนี่ย มันกันไม่ได้ครับกันอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ นี่คือจุดอ่อนนะครับ ส่วนจุดเด่นๆของมันนะครับ ก็คือความคล่องตัว ของเรือนะครับ การเลี้ยวความเร็วนะครับ เนื่องจากเป็นเรือฟริเกตด้วยมีขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็จุดแข็งนะครับก็คือ ตอร์ปิโดนะครับ เยอะนะครับ แถมถ้าเราเปลี่ยนจรวดทั้ง2ช่องนะครับ ซึ่งไม่มีล็อกเนาะเป็นจรวดที่สามารถเปลี่ยนได้ทั้ง2ช่องนะครับ ก็จะได้ถ้าเปลี่ยนเป็นจรวดปรับเรือดำน้ำนะครับ Type 7นะครับ Type 07นะครับ ก็จะได้ จรวดปรับเรือดำน้ำหรือตอร์ปิโดเพิ่มขึ้นมานะครับหลายเท่า เพราะฉะนั้นถ้าสแปมใส่เรือดำน้ำเรือดำน้ำรอดยากครับ2ชุดนี่น่าจะไปเลยนะครับ ก็ สำหรับเรือนี้นะ ผมก็ชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นเรือที่จะเอาไว้ทำภารกิจในการ จมเรือดำน้ำนะครับ เวลาฟาร์มเวลา อะไรอะเวลาทำภารกิจนะครับ เพื่อได้รับเรือลำใหม่นะ ก็ถือเป็นเรือที่ดีลำหนึ่งนะครับสำหรับคลิป เจ้า Mogami นะครับ ก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ